เผยข้อมูล Moto X40 อาจใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ในราคาที่ถูกกว่าเรือธงรุ่นอื่น ช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Motorola ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน Moto X สามสิบ ที่ประเทศจีน หรือ Moto X สามสิบ Pro ในเวอร์ชัน Global ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เริ่มมีข้อมูลของรุ่นต่อไป อย่าง Moto X สี่สิบ เผยออกมาบ้างแล้วครับ โดย Moto X สี่สิบ ที่มีรหัสโมเดล เอ็กซ์ ที สองสามศูนย์หนึ่ง ห้า ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลหน่วยงาน ที ซี ของประเทศจีน จึงได้เผยให้ทราบว่าจะมีระบบชาร์จไว หกสิบแปด วัตต์ เหมือนรุ่นก่อนครับ นอกจากนี้ทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดจากไวโบ ได้เผยว่า Moto X สี่สิบ จะมีหน้าจอแสดงผล Full เอช ดี Plus ใช้ชิปเรือธงรุ่นใหม่ Snapdragon แปด Gen สอง ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และอาจมีราคาที่ถูกกว่าเรือธงรุ่นอื่นในตลาดอีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Moto X สี่สิบ อาจเปิดตัวแบบ global ในชื่อ Moto X สี่สิบ Pro ครับ แต่ตอนนี้ทาง Motorola ยังไม่ได้มีการยืนยันข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ